สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวบอยขวัญชัย Channel ครับ
สวัสดีครับ
พี่หัวดินที่อีสานครับผม
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้กับน้องเมฆกับเมฆขลาครับผมคุณนะครับผม น้องเมฆขลาครับกับน้องไอครับผมมื้อนี้มาเลาะสวนบักท่านเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมีบ่มีจังใดดกบ่ดกเดี๋ยวมาติดตามกันครับผมขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยกับพี่หัวดินที่อีสานครับผมเดี๋ยวมาติดตามน้องกันครับ ตอนนี้เขาก็มาหอดสวนเหรอครับ พี่น้อง คุณพ่อเจ้าของสวนครับ คุณพ่อเขียวครับผม <laughs> คุณพ่อเขียวครับเจ้าของสวนมักท่านครับผม ท่านสามรถครับ พอเพิ่นโทรไป เอิ่นบ้าบอยกับพี่หัวดินมาเมื่อวานเนี่ยครับผมแต่บ่ได้เข้ามาครับเพิ่งมามื้อนี้
พุทราสามรสครับพี่น้อง
บักท่านสามรสพุทราสามรส อร่อยอร่อย
ดูบ้านย่างครับ
ซื้อพันธุ์มาแต่บุญทลีบ่พ่อ
เขาเจ้ามาซื้อนี่ล่ะ
อ๋อเขาเจ้ามาซื้อ
ปีนี้สวนคืองามกว่าเก่าเนาะพ่อเนาะ เป็นต้นยางบ่ฮะนี่ เป็นดูสวยงามเลยเหรอ
เอาอันมันตัดออกตรงไหนตัดหญ้า
ครับ
อันนี้คือต่อปีนี้แม่นบ่ครับนี่
แม่นแม่นแม่น
ปีที่ว่ามาปีกายนี่พ่อตัดออกเมื่อแล้วบ่ครับ
ตัดออกเบิดแล้ว
อ๋อบักท่าน
นี่แหนงไหม
อันนี้แหนงไหมครับ เกิดไหมครับผมพี่น้อง สวนใหญ่ครับผมสวนบักท่าน นี่ครับผม มักต้นใดซิมเมืองก่อนครับผมจะเก็บเอาครับ <laughs> บ่ต้องล่างครับผม ไอ้ตัวนี้แซ่บๆ ซิมเดี๋ยวครับเรียบร้อย พี่น้อง พุทราสามรส เบิ่งหน่วยครับผมพี่น้อง นี่เหลืองๆ หุยๆ นะครับ พ่อเพิ่นว่า ย่างเบิงครับย่างเบิง มักต้นใดก็เก็บเอาว่าซั่นครับต้นใดแซ่บ แต่ว่ามักขั้นอยู่นี่ครับ แซ่บทุกต้นครับผมพี่น้อง พ่อเพิ่นก็เก็บไว้ในคุครับ พ่อเก็บไว้ในคุก็มีพุ่นในกระสอบก็มีครับพุ่น พ่อเพิ่นเก็บไว้พุ่นครับ ตามมาเบิ่งนำกันครับผม อันนั้นพ่อสั่งไปใส่ครับ อันนั้นพ่ออันเก็บนะ
บ่ได้เอาไปใส่เอาไว้ถ้าขายมื้ออื่น
อ๋อขายนั่นอยู่อันพะหน้าเฮานี่บ่
อันลูกหลานเขาอันเอาไปขายอันเขาไปทำงานเขาไปขายน้ำไปส่งผู้เขาสั่งมาจากเขมราฐเขาปุ้น
อ๋อครับ
เขาไปน้ำเรื่อย
บักท่าน
เช้านี่เขาไปหาที่โลอยู่บอกว่าเขาไปทำงาน
บักท่านสวนพ่อเขียวครับอยู่บ้านย่างครับผม ฮะ อันนั้นมันเขียวอันนั้นมันยังเขียวอยู่เอาหน่วยม่วงๆเหลืองๆไหม
อะไรคือ
หน่วยม่วงๆเหลืองๆ
อะไรคือเขียว
เขียวเขียวจังสินะ เดี๋ยว
บัว แล้วก็หันในหรอเนาะ
ไปเลือกเบิ่งติละ ก็เอาไปเพื่อกินส้มน้ำคือว่า
นี่
พอดีกินส้มครับ
เคี้ยวไปกินสมเนี่ยไปกินแบบว่ามันหวาน
ชิมเบิ่ง
ขึ้นเดียว
นี่เมฆนี่เมฆหน่วยจังสีมันจังแซ่บนี่
นี่ไม่กินสมลองซื้อทำพอดี
ก็แล้วแต่ เลือกเบิ่ง
แต่ไฟยิบอะไร
เอาก็ไป อันนี้เบิ่งก็เลือกเอาโลดหยิบเอาโลด ใครสิเอาอันใดก็เอา พี่เฮาดินทินอีสานกำลัง
ครับพ่อดินอีสานนะครับ
ทักทายพี่น้องครับ
วันนี้บ่าวดินพาพี่น้องมาชมสวนบักทันนะครับ ของพ่อหักรวมบัญญางนะครับตำบลพระลานนะครับอำเภอพะนาครับ
ว่าลูกหลานมาแต่อัน กรุงเทพเขาก็มา เก็บเอาเอง
อืม
มักแบบไหนเลือกเอา
<laughs>
นี่ไงแบบเหลือง
บ่เคยเก็บหาเลือกแต่หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่เก็บข้าวเดียวก็เต็มถุงที่แหละ นี่เป็นคู่หน่วยใหญ่จังซี่ ใส่แว่นตาดำมาจังซี่ก็เขียวโอ้ก็เหลือง
ผมละมักหน่วยสุกๆจังซี่นะ
หน่วยสุกกับคนก็
มันจะกินหวานดี
เขาเจ้าก็มักอยู่ได้ล่ะไปขายตลาดจัง
ผมว่ามันมา ผมว่ากินหวานดีจังซี่มันผมว่ามันหวานหน่อยจังซี่
อัน มันหวานเขาเจ้าว่าไปอันนั้น พวกมักผู้เฒ่าเขาเจ้ามักแบบนั้นคือกัน
พี่น้อง
หน่วยสุกให้แน่เพราะว่า ไปขายเป็นสองอย่างนะ
ครับ
หน่วยถุงสุกกับสุก
เพิ่นเขาเจ้าก็สิไปคัดแยกต่างหากอีกเนาะ
ไป แยกออกอยู่ไปคัดอยู่
ครับหน่วยแบบนี้เขาเจ้าก็ใส่อีกถุงหนึง
หน่วยมันอัน บ่จังซี่เอาไว้ก่อนแบบนี้เอาไว้
อืม
ถ้าเอาไว้หลายมือถ้ามัน ยัง อันสองมือประมาณสองมือถ้ามันเหลืองแบบนี้เอา ใส่ถุงได้ถ้ามันบ่เหลืองมันเหี่ยวไปเลย
อ๋อ ครับ เฮาไปพักไว้ก่อนบ่พ่อ
ไปพักไว้
พ่อเจ้าของสวนเพิ่นครับ
ม้วนหนึ่งสิพักไว้อยู่ตัวนี้มันบ่น่ะหน่วยมันโรยลงน้ำมันเหี่ยวเก็บออกนี้น้ำมันถือฝนมือนั่นเหี่ยว
โอ้ฝนมื้อวัง4มื้อที่แล้วเนาะ
ถือฝน แม่นมันถือฝน
4 มื้อ 5มื้อที่แล้ว
ครับ
ฝนตก
เลยเหี่ยวเลย ภายในอากาศบ่ฮ้อนถ้าถึงอากาศฮ้อนบ่เลยเสียหายหลายกว่านี้
อันนี้ยัง มีลมเย็นแน่เนาะ
มีลมไม่เย็น
อากาศเย็นครับผมว่า
รู้สึกว่าต้นมันสูงกว่าเก่าแล้วพอเนาะ เป็นห่วงดี
แต่ดกอยู่เด้
เป็นจึงไหนหรอกบางปีเนี่ยแบบว่าอัน ปล่อยมันอันขึ้นมามันตัดหัวปีขาเขาตัด
ครับ
หลาไปอันต้นบ่สูง
แต่ว่ามันก็ดกอยู่เด้ผมว่า
ดกอยู่ทั้งดกทำบ่ดกปานปีกายซ้ำ ดกหลายก็บ่ดีสั้นถิ่มน้ำ มันหน่วยบ่ใหญ่
<laughs> ครับ
มันถ้าดกหลายก็หน่วยบ่ใหญ่มันเลี้ยงลูกหลายโพด
บ่แม่นเห็นแค่สวนแค่นี้ได้ครับผมพี่น้องอยู่ข้างหลังบ่บ่อยปู้มันบัก สวนบักใหญ่เลยครับผมพี่น้อง ถ้าเกิดว่าดกก็นี่พ่อเพิ่นก็ส
บ่หลายประมาณ3 ไร่ 3 ไร่กว่า
ิใส่คนงานนะครับมาเก็บนะครับผม
มื้อวันศุกร์ ได้ใส่คนงาน
วันศุกร์
วันศุกร์เก็บวันไปขายตลาดวันเสาร์ วันเสาร์กับอันตลาดแรงอันบัดเปื่อยไปวันเปื่อยบางมือบางหันอันเสาร์บางหัน สามเข่งไปซุโมงเครื่องว่าสั่นพวกเขาไปขายเบิดว่าสวน
สามเข่ง
ลงทุนต่อน้ำนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
สามเข่งชั่วโมงครึ่ง
บ่หน่อย
แต่เสมอเอาใส่ใดเขาบ่ไหว
ครับ
ใดเขาอัน
เสมอแล้วถ้าน้ำมันแห้งมันจังทั่วถึง
มันอันใส่ปล่อยเข้าไปอัน เทื่อนี่ไปอันมันได้หารอบ
เอาน้องคุณพ่อที่เพิ่นเก็บไว้นี่
พูดเอาม้วนพูน
แกงหวานๆตัวนี้
เอา ม้วนนี่ มันอันบ่งาม
มันเอาม้วนพุ่นมาสั่น
เอามัน
ชิมได้อยู่เด้อพ่อเนาะ
พอว่า
ได้ไอ้เบิดนั่นแหละเรียกเอา ตัวนี้ก็สิไปคัดออกคือกัน
กินได้ กินได้เลยเด้อพ่อ
พุ่น
ได้
เมฆลากับน้องไอ้กำลัง เลือกอยู่สวนมันครับผม ครับผู้ใดอยากได้บักท่านครับ
บ้านอุ่นย่างครับตำบลจราญอำเภอพะนา
ก็สั่ง จากบ่าวบอยได้เด้อนะครับผมพี่น้องแล้วก็ ผู้ใดอยากมาชมสวนนะครับมาซื้ออยู่สวนมา อยากมาชมมากินอยู่สวน
กินกับข้าว
ก่อนกินก่อนค่อยซื้อก็ได้ครับผมพี่น้อง อยู่สวนของพ่อเขียวอยู่บ้านย่างครับ
ซื้อแม่พอตอนนั้นแม่มันกินกับข้าว
พ่อบอกเบอร์ไว้อีกนะครับพ่อ เบอร์พ่อ
083
083ครับ
744
744
8774
8774ครับติดต่อทางพ่อเขียวโดยตรงเด้อนะครับผมพี่น้องพ่อค้าแม่ขายครับที่อาจจะได้ มาขั้น สามรสแซ่บๆนะครับกรอบๆนะครับ ช่วงนี้นะครับผม
ไปอัน
เอาไปขายนะครับ
ปีนี้
ก็อย่าลืมครับติดต่อหาพ่อเขียวได้ครับผม
นักแน่ สู้ปีอัน
สอบถามกันจากพ่อเขียวได้นะครับว่า
ส่ง 30 ได้อยู่ปีนี้ส่ง30บ่ได้เลย มันปุ๋ย
ปุ๋ยบ่พ่อ
ปุ๋ยแพงครับช่วงนี้ปุ๋ยแพงอีหลี
ปุ๋ยแพง
อิหยังกับแพงอะพี่น้องเอ้ย
ครับผมพี่น้อง
เศรษฐกิจก็บ่ดี
อันปีที่แล้วมาอัน สอบละ1,100ปีนี้สอบละ1,500
พี่น้อง
มันรวนลงเองมันบ่
อยากได้จังใดกะมา
กินได้ไหม
นี่
ก็ฝากถึงพ่อแม่
อันปาด
ด้วยสิแม่
ที่กินกับพริกเกลือ
กันนอนไปกินครับ
นั่นละเอาแบบนี้เราไปกินกับพริกเกลือพอดี
เกลือแม่นอยู่
ถ้ายามเขียวมันก็สิเขียวโพด
มักแน่นั่น
นี่จังสีมันเขียวโพด
นี่
แม่นอยู่ดาวเลย
เก็บรุ่นนี้
แต่ว่าเอาเนื้อซ้ำนี้พอดีกินกับพริกเกลือ
ส่งกรุงเทพ เขา เขาเอารุ่นนี้มื้อนั้นเอาไป15 โลรุ่น
เบิดบ่ฮะ
ให้มันเขียวแบบนี้นะเหลืองซ้ำนี่
พอดีลงหอดกรุงเทพกะพอดีกะเหลืองพอดี
เทียบมันพอดี
ฉีดวัคซีนมาเลยนะครับยุคนี้
เออ
<laughs>
ปกติทุกอันละสามเลยละ
ผมบ่กล้าสามผมเอาสองครับ
วันบอมันสองเข็มอยู่ห่อเดียวนะ
อ๋อครับ
ต้องเลยไขว้
ครับผม สวนพุทรา
จะภูมิใจเนาะพอเนาะ
เฮ็ดแล้วเห็นผลงานกับแบบนี้ออกมาแต่ละปีนี่ก็ภูมิใจคักแล้วครับผมพี่น้อง
งานเฮ็ดจังไดมันก็ ภูมิใจ พอหาสมมุติเฮาเอาเฟี้ยงมาปกหามันเป็นจังไดพอ
เครื่อง
ครับ
ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่ามัน
แต่
บ่ได้หรอกไก่มันหลาย
ว่าคอปวกไหมมันสิขึ้น แต่คึกสิบ่มีปวกดอกคือ
ปวกก็บ่อันนั้นปวกมี
มีอยู่บ่พ่อ
มี เพราะว่าตอนยังเป็นไถนาอยู่นั่นปลูกเห็ดฟางมันเป็น มีปวกมาขึ้นอันก้อนขี้มันน่ะนะ
อ๋อ
ก้อนขี้มันเพราะเขามาเห็ดเลย มาขึ้น
โดกโดกครับผมพี่น้อง
บ้าบอย
ฮะ
ไปพุ่นช่วยต้นนั่นให้พี่น้องเบิ่งแหน่ผลเบิ่ง
ใช่ล่ะ
หนาอึ้งตึมเลยพุ่น
ตามมาครับผมพี่น้อง
พุ่นต้นข้างในพุ่นเห็นว่านั่น
โอ้ยหย่อยยำยางอยู่ผมมา
เอาเฮ็ดแคปปกให้พี่น้องเบิ่งแหน่น่ะ
ตามมาตามมา อู้ยพี่น้อง
แม่แบบหนาเลย
หมู่หลานเขามาจะบุญทลิกไปตุ้มมือแรกเขามาตมุกดาหารเขามาแวะเอาไป30
อู้ยพี่น้องครับ นี่ครับ
โล โอ้พ่อสามมือกลับมาเอาอีกมาแต่บุญทลิกมาเอาโดยตรงเลย
พี่น้อง
ตอนมันแสบมันเอาไปขายน้ำ
แก่ครับไม่น้อยมัน
ตกเต็มต้นเลยครับผมพี่น้อง
อันบานเนื้อไปตลาดไปคัดเอาหน่วยใหญ่เป็นหน่วยใหญ่นี่
ครับ
บ่ได้
ดกเต็มต้นเลยครับผมพุทราสามรสครับ
ค่ะ เอาอัน
ถ้าพี่น้องอยากได้นะครับติดต่อจากพ่อเขียวได้เลยครับผมเดี๋ยวที่
ไปค่ะอันไปหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ เอาแต่หน่วยใหญ่
ทิมเบอร์โทร
หน่วยน้อยเบิดแล้วบ่บอกว่า
ของคุณพ่อไว้นะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับจะได้
หน่วยน้อยมันก็เป็น ต้นเดียวกัน
ไป ค่าเย็นเอากำไรเล็กๆน้อยๆครับ ก็ มาติดต่อกับคุณพ่อเพิ่นได้เด้อนะครับผม ครับซอยสนับสนุนชาวสวนชาวไร่
มันใบ
พี่น้องบ้านเฮานะครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยกะ มาซื้อผู้ฝากมากกะมี่ครับผมพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อนะครับผมรับชม จังใดกะถ้าชอบถ้า มัก คลิปที่บ่าวบอยกำลังนำเสนออยู่นี่กะอย่าลืมกดแชร์ให้กำลังใจเด้อครับผมพี่น้อง
หวานซ้ำนี่เขียวซ้ำนี่นะ
FC ทุกหม่องทุกบอลครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็เสียไว้สมีสกอนเด้อนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคน
ก็บ่มีแห้งแล้ว
ร่ำรวยร่ำรวย
นั่งรถบ่ได้
สวัสดีปีใหม่ไว้ล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่บ้าน
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ
เห็นอยู่อันทางไปเขื่อนอัน เป็นอ้อมใจม่วงไปนี่
แม่นๆครับ
อยู่ทางเหนือทางดำมันมีอยู่เจ้าหนึ่งครับสวนบ่ใหญ่ดอก
ครับ
แต่เจ้าเขาเจ้าตัดโตสูง แต่ว่า ก็อันช่วงถึงไว้เขาไปเอาลูกเขาเจ้าไม่กินอยู่ แต่ว่าคือจังเป็นวาดจังไดล่ะมันเป็น
รสชาติมันก็บ่ปาน
มันเป็นน้ำดิน
มันบักทันแอปเปิ้ลยังสินั่น
มันเป็นหน่วยเขียวๆน้ำหลายๆก็มี แต่เขาเอิ้นขั้นนุ่มสด
ประมาณนั้น